เป็นคนเก็บขยะแล้วไงผมก็มีหัวใจเหมือนกันนะครับคุณนายหลังๆมาเนี่ยทำไมคุณนายเยอะจังเลยอะครับ เปิดเรื่องมานะครับเราได้เจอกับนางเอกสาวสวยของเราเนี่ยกำลังมายืนส่งสามีออกไปทำงานนะครับไอ้สามีเนี่ยมีคนขับรถมารอรับเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั่งรถได้สักพักหนึ่งนะครับไอ้คนขับรถเนี่ยก็ได้บอกว่าวันนี้มีตารางนัดกินข้าวตอนดึกกับเจ้าของบริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะครับเป็นเรื่องคุยธุรกิจเขาอะนะจากนั้นนะครับไอ้สามีนางเอกของเราเนี่ยก็เลยได้โทรหาภรรยาคนสวยของเขาแล้วก็ได้บอกว่าวันนี้ผมจะกลับบ้านดึกนะครับคุณดูแลตัวเองด้วยนะไม่ต้องทำกับข้าวเผื่อแต่ว่านางเอกของเรานะครับก็ได้บอกกับสามีของเธอไปว่าวันนี้เธอเนี่ยจะออกไปข้างนอกไปเดินตลาดสักหน่อยหาซื้อของเข้าบ้านตามภาษาแม่บ้านแม่เรือนนะแต่ทำไมมันไม่มีคนขับรถมารับคุณภรรยาก็ไม่รู้นะครับหลังจากนั้นไอ้คุณสามีเนี่ยก็ได้บอกว่าวันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับคุณระวังตัวด้วยนะจากนั้นก็ได้วางสายบ๊ายบายกันไปนะครับตัดมาอีกทีนึงนะครับก็จะเจอกับนานแหละครับเป็นผู้ชายสุดหล่อของเราเนี่ยกำลังนั่งเก็บขยะอยู่นะครับแล้วก็ได้ขับรถไปสักพักหนึ่งนางเอกของเราเนี่ยก็กำลังเดินกลับบ้านท่าทางก็จะไม่ไหวนะครับเธอเนี่ยก็ได้มานั่งพักอยู่ที่ใต้ร่มไม้ไอ้คนขับรถคนนั้นนะครับขับรถมาเจอพอดีก็เลยเดินลงไปทักทายนางเอกของเราก็ได้บอกว่าคุณนายเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยดูท่าทางจะไม่ไหวเลยนะครับอ๋อฉันไม่เป็นอะไรหรอกค่ะฉันแค่มึนๆเวียนหัวนิดนึงอะค่ะอากาศมันร้อนจากนั้นนะครับมันก็เลยได้ถามว่านางเอกของเราเนี่ยบ้านอยู่ไกลหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะได้ไปส่งดูอาการแล้วน่าจะไม่ไหวแต่นางเอกของเราเนี่ยก็ได้ปฏิเสธไปนะครับแต่ว่าไอ้คนเก็บขยะคนนี้นะครับเขาก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะก็ออกลูกใจดีนิดนึงก็เลยบอกไม่ต้องเกรงใจผมนะครับคุณนายเดี๋ยวขึ้นรถผมไปก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมไปส่งจากนั้นนางเอกของเราก็เลยยอมไปตามนั้นนะครับพอมาถึงบ้านนะครับก็ได้มาส่งนางเอกของเราเรียบร้อยนะครับไอ้นางเอกเนี่ยก็ได้ชวนมันนะว่าเขาไปนั่งพักก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวฉันหาน้ำหาท่าให้กินแต่ว่าไอ้คนเก็บขยะเนี่ยนะครับมันก็ได้บอกว่าตัวมันเนี่ยสกปรกมันไม่กล้าเข้าบ้านสวยๆแบบนี้หรอกแล้วหลังจากนั้นนางเอกของเราเนี่ยก็เลยได้ถามชื่อไปนะครับเพราะว่าอยากจะขอบคุณที่มันเนี่ยมีน้ำใจมาส่งวันนี้แต่มันก็ได้ปฏิเสธไปนะครับว่ามันไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เองครับเราก็ช่วยๆกันไปจากนั้นนางเอกของเราก็เลยถามมันนะครับว่ามันเนี่ยทำอาชีพอะไรมันก็เลยบอกว่ามันเนี่ยเป็นคนเก็บของเก่ารับซื้อของเก่าทุกอย่างเลยนะครับคุณนายมีของเก่าไหมล่ะเดี๋ยวผมจะได้รับซื้อนางเอกของเราก็เลยบอกว่าฉันยังไม่มีหรอกค่ะจากนั้นนะครับมันก็เลยยื่นนามบัตรให้นางเอกของเราไปนางเอกของเราก็เลยรับไว้นะแล้วก็สัญญาว่ามันเนี่ยจะตอบแทนบุญคุณนะครับจากนั้นมันก็เลยเดินจากไปแล้วก็ได้บ๊ายบายกันไปนะครับตัดมาอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นเช้าวันใหม่นางเอกแล้วก็สามีของเธอนะครับได้กะว่าจะมาขอบคุณไอ้คนเก็บขยะคนนั้นแหละครับพอมาถึงนั่นแหละครับลงรถเสร็จสับเรียบร้อยก็เดินตามทางนะครับหาว่ามันเป็นบริษัทอยู่ที่ไหนแต่พอมาเจอแล้วนะครับไอ้สามีนางเอกของเราเนี่ยก็ได้ตกกระจายไปทีนึงว่ามันเนี่ยไม่ใช่บริษัทมันเป็นแค่ห้องเช่าเล็กๆเองจากนั้นนะครับก็เลยเคาะประตูไปไอ้คนเก็บขยะก็เลยเปิดประตูออกมานะครับจากนั้นนั่นแหละครับทั้งสองคนก็เข้ามาอยู่ข้างในแต่ว่าไอ้สามีนางเอกของเราเนี่ยดูลักษณะแล้วก็คือแบบว่ามันเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าๆนะแล้วก็เป็นแบบขยะเต็มเลยนะครับก็เลยรู้สึกไม่ดีเพราะว่าตอนแรกมันเข้าใจว่าเป็นบริษัทรับซื้อของเก่า จากนั้นนะครับไอ้คุณลุงคนนี้เขาก็เลยไปหาน้ำหาท่านะครับมาเสิร์ฟจากนั้นไอ้สามีของเธอเนี่ยก็ได้ขอบคุณมันไปนะครับที่ช่วยดูแลภรรยาของมันวันนั้นแล้วก็นางเอกของเราก็มีของฝากติดไม้ติดมือมาด้วยนะครับก็ได้ยื่นให้ไปแล้วจากนั้นนะครับไอ้สามีนางเอกของเราก็เลยเริ่มถามมันว่ามันเนี่ยเป็นยังไงมายังไงถึงมาได้เก็บขยะมันก็เลยบอกนะครับว่ามันเนี่ยแต่ก่อนเป็นทำงานออฟฟิศและจู่ๆนะครับเขาไล่ออกมันก็เลยออกมาเก็บขยะนะครับจากนั้นนะครับมันก็เลยให้สามีนางเอกของเราเนี่ยกินน้ำแต่สามีนางเอกของเราปฏิเสธนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกตรงแต่ก็คือไม่ยกเลยสักแก้วหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นมันก็เลยขอตัวกลับบ้านไปนะครับตัดมาอีกทีนึงนะครับสามีแล้วก็นางเอกของเธอเนี่ยก็มาอยู่ที่บ้านทั้งสองคนก็นั่งกินข้าวกันแบบอร่อยเลยไอ้นางเอกของเราเนี่ยก็ได้พูดถึงไอ้คนเก็บขยะนั่นแหละครับก็บอกนะว่าเขาน่าสงสารนะคะเขาเนี่ยโดนไล่ออกจากนั้นไอ้สามีของเธอเนี่ยก็เลยได้บอกว่าเรามีอะไรก็ช่วยเหลือเขาไปแล้วกันนะเพราะว่าเขาเนี่ยก็ออกจะน่าสงสารแล้วเขาก็เป็นคนจิตใจดีด้วยจากนั้นทั้งสองก็เลยยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็กินข้าวกันไปอย่างอร่อยนะครับตัดมาอีกทีนึงนะครับเป็นเช้าวันใหม่นางเอกของเรากำลังเลือกชุดนะครับเธอเนี่ยจะไปออกงานสักพักหนึ่งคุณสามีก็เลยเดินมาบอกนางเอกของเรานะครับว่าผมจะออกไปทำงานแล้วแล้วคุณทำอะไรอยู่เนี่ยอ๋อฉันเลือกชุดนะคะว่าฉันเนี่ยจะออกงานกับคุณฉันต้องแต่งตัวให้มันดูดีสมฐานะคุณหน่อยค่ะอ๋อคุณแล้วแต่คุณเลยเอาชุดไหนมันสวยก็แล้วแต่คุณนะเดี๋ยวผมออกไปทำงานก่อนแล้วกันนะครับจากนั้นสามีของเธอก็เดินจากไปนะครับสักพักหนึ่งนะครับมีคนมาเคาะประตูนั่นเลยครับเป็นคนเก็บขยะคนนั้นนั่นเองนะครับพอมาถึงนะครับมันก็ได้ถามว่าแถวนี้มีของเก่าบ้างไหมครับนางเอกของเราก็เลยบอกว่าไม่มีหรอกค่ะจากนั้นนะครับไอ้คนเก็บขยะมันก็เลยขอน้ำกินสักแก้วหนึ่งนะครับนางเอกของเราก็เลยบอกว่าได้เลยค่ะจากนั้นมันก็เลยขอตัวเข้าไปในบ้านนะครับพอมาถึงนั่งได้สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็พูดถึงว่าบ้านนางเอกของเราเนี่ยทำไมมันน่าอยู่จังเลยครับสวยมากเลยนะเนี่ยคนสกปรกสกปรกอย่างผมเนี่ยไม่สมควรเข้ามานั่งในบ้านของคุณเลยนะอ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่ต้องเกรงใจฉันนะแล้วมันเนี่ยก็ได้กินชาเข้าไปนะครับแต่ว่าลักษณะการกินของมันก็นั่นแหละครับดูแบบว่า มึงทำตัวดีๆหน่อยก็ได้แล้วจู่ๆนะครับหลังจากมันกินน้ำเสร็จมันก็เลยบอกนางเอกของเราว่าผมเนี่ยมันสกปรกทุเรศมากใช่ไหมครับอ๋อเปล่าค่ะเปล่าค่ะแล้วมันก็ได้บอกนางเอกของเรานะครับว่าวันนั้นเนี่ยไม่มีคนยกแก้วชาผมเลยสักคนหนึ่งพวกคุณรังเกียจผมใช่ไหมครับลึกๆแล้วนางเอกของเราก็ปฏิเสธไปนะว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณแต่มันนะครับไม่ฟังอะไรมันก็บอกว่าพวกคุณเนี่ยรังเกียจผมที่ผมเป็นคนเก็บขยะใช่ไหมจากนั้นนะครับมันเดินเข้าไปแล้วก็เปิดอันติใส่นางเอกของเรานะครับนางเอกของเราก็พยายามบอกพยายามขอร้องนะครับแต่ก็ตามนั้นแหละครับแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงนะครับเป็นตอนกลางคืนนางเอกของเราเนี่ยก็มานอนหลับฝันดีอยู่โอ้ไม่ฝันดีสินางเอกเนี่ยยังนอนหลับไม่ค่อยฝันดีนะครับส่วนสามีก็หลับฝันดีไปตามนั้นตัดมาอีกทีนึงเป็นตอนเช้านะครับสามีนางเอกของเราเนี่ยกำลังเลือกของอยู่สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เลยเดินเข้ามาแล้วก็ได้ถามว่าคุณทำอะไรอยู่คะไอ้สามีเนี่ยมันบอกว่าของพวกนี้มันเก่าแล้วเดี๋ยวให้คุณโทรหาคนเก็บของเก่าเลยแล้วกันนะให้เขาเนี่ยมาเก็บไปแต่นางเอกของเรานะครับมันก็สะเทือนใจนิดนึงนะก็เลยบอกว่าของมันนิดเดียวเองอ๋อไม่เป็นไรหรอก นิดๆหน่อยๆเขาก็เอาช่วยเหลือเขาไปหน่อยละกันจากนั้นนางเอกของเราก็เลยรวบรวมแล้วก็มากองไว้ที่หน้าบ้านนะครับไอ้คนเก็บของเก่าก็เดินเข้ามาก็ตามนั้นแหละครับพอมาถึงเนี่ยก็ได้ถามว่าทำอะไรอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ฟังครับจับมือนางเอกของเราเข้าไปแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นตอนเย็นนางเอกของเราเนี่ยกำลังทำกับข้าวอยู่สักพักหนึ่งคุณสามีเดินกลับมาไอ้คุณสามีก็ได้บ่นนะครับว่าวันนี้แอร์ที่บริษัทเสียผมร้อนมากเลยผมขอตัวอาบน้ำก่อนแล้วกันนะครับอ๋อได้เลยค่ะจากนั้นนางเอกของเราก็เลยหยิบเสื้อไปวางไว้แล้วก็มีเสียงออดนะครับดังนางเอกมันก็เลยรีบวิ่งออกไปดูพอมาถึงก็จ้าเอกับตาลุงคนนี้แหละครับไอ้ตาลุงพอมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเปิด ulti ใส่แต่นางเอกของเราเนี่ยก็ได้บอกว่าตอนนี้มันไม่ได้นะคะแต่ตาลุงไม่ฟังนะครับเปิด ulti ใส่แล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสามีตะโกนออกมาว่าหาผ้าเช็ดตัวให้ผมหน่อยจากนั้นตาลุงก็เลยรีบวิ่งกลับไปนางเอกของเราก็เลยหยิบผ้าเช็ดตัวจากนั้นก็นอนหลับฝันดีกันไปเลยนะครับตัดมาเป็นตอนเช้านะครับระหว่างนั้นสามีนางเอกของเรากำลังนั่งกินข้าวด้วยกันอยู่ไอ้สามีเนี่ยได้บอกนะครับเมื่อวานเนี่ยผมนั่งดูข่าวนะไอ้พวกธุรกิจเก็บของเก่าเนี่ยตอนนี้แย่มากเลยนะครับมันไม่มีที่ขายแล้วนะเนี่ยไม่รู้ว่าคนเก็บขยะคนนั้นน่ะเป็นยังไงผมดูข่าวแล้วแบบสงสารเขาอยู่นะจากนั้นนางเอกของเราก็เงียบกริบไปนะครับแล้วสามีของเธอก็เลยขอตัวออกไปทำงานสักพักหนึ่งนานเลยครับนางเอกของเรารู้สึกเป็นห่วงอีตาลุงคนนั้นพอเดินมาถึงนะครับก็ได้เคาะประตูไปแล้วก็ได้ถามว่าเป็นยังไงบ้างไอ้ตาลุงคนนั้นก็เลยบอกว่าคุณนายเป็นห่วงผมแหละครับนางเอกของเราก็ยังไม่พูดนะครับแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาเป็นเช้าวันใหม่นะครับนางเอกของเราเนี่ยก็แต่งตัวสวยอีกแล้วนะครับมายืนส่งคุณสามีคุณสามีออกไปทำงานเสร็จสรรพเรียบร้อยสักพักหนึ่งตามนั้นแหละครับนางเอกของเราเนี่ยมาโผล่ที่บ้านตาลุงแล้วเหมือนเดิมพอมาถึงเคาะประตูนะครับแล้วก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงนะครับนางเอกของเราเนี่ยได้รู้สึกดีแล้วก็รักอิตาลุงนั้นไปแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงแบบ happy ending นะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ